สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระเครื่อง ปีมหารัชมังคลาภิเษกนะครับ ปีมหารัชมังคลาภิเษก Somdej Phra Buddhacarya Toh Phromrangsi นะครับ Somdej Phra Buddhacarya Toh Phromrangsi แห่งวัดใหม่อมตรสนะครับ บางขุนพรหม กรุงเทพมหานคร เป็นรุ่น 30 เมษายน พุทธศักราช 2531 นะครับ 2531 เป็นพิมพ์ Phra Prathan เนื้อผงสีขาวนะครับ เนื้อผงสีขาว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ พุทธคุณดีทางเมตตามหานิยมนะครับ พระองค์นี้นะพุทธคุณดีทางเมตตามหานิยม มีโชคลาภผล การค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีคนใช้แล้วการค้าขายเจริญรุ่งเรือง การเดินทางราบรื่นปลอดภัยนะครับนะราบรื่นปลอดภัยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ อุบัติภัยต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนะครับด้านหลังนะครับ จะมีรอยตายางปั๊มลางๆไว้นะครับ ด้านบนนะครับ ด้านข้างนะครับ ข้างอีกข้างนะครับ ด้านท้ายของพระนะครับ ด้านฐานนะครับ กลับมาด้านหลังอีกทีนะครับจะมีรอยปั๊มตายางตรงหลังนะครับเห็น ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับ เราก็มาดูด้านหน้าอีกทีนะครับ ที่ผมเอา มาแสดงให้ท่านผู้ชม อีกทีนะครับหลังจากที่เคยลงไปแล้วนะครับ เพราะอยากจะมีเรื่องจะเล่าให้ท่านฟังนะครับนะ ก็มีผู้ ที่ นำไปใช้นะครับนะฮะ คือผู้ที่นำไปใช้เนี่ยคือเป็น ผู้บริหารนะครับ ระดับผู้จัดการฝ่ายนะของแบงก์แห่งหนึ่งนะครับของธนาคารใหญ่แห่งหนึ่งนะครับนะผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ ท่านเล่าให้ผมฟังว่า เวลาท่านเข้าประชุมกับระดับ ผู้จัดการฝ่ายหรือ ผู้อำนวยการฝ่ายนะครับ ถ้าท่านเอาพระองค์นี้เข้าไปนะครับ ปรากฏว่า ไอ้ท่านขุน ศักดิ์สิบทิศนะครับท่านตั้ง ทินานามให้นะครับ ท่านขุนศักดิ์สิบทิศนะครับคือ เรื่องไม่น่าจะซัก ไอ้หมอนี่มันชอบซัก จะซักให้ตกไปนะครับให้ ถามจะให้ เรื่องเสียนะครับนะแต่ว่าแปลกถ้าท่านพกพระองค์นี้เข้าไปเนี่ย ไอ้ขุนศักดิ์สิบทิศนี่ มัน ไม่ค่อยถามนะครับมันเงียบเลย ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรท่านสังเกตมา หลายครั้งแล้วนะครับนะฮะ ท่านก็เลยมาเล่าให้ผมฟังนะครับ นะ เลยผมก็เลยไปเช่าพระองค์นี้มานี่ครับ อยู่ที่ผมอ่ะมีอยู่สององค์นะครับนะ ผมเลยมา เก็บเอาไว้สององค์นะครับ แต่ว่าสังเกตว่า อยู่ที่ผมนี่ก็ การงานก็ราบรื่นนะดีนะครับนะฮะ ผ่าน มีเรื่องที่มีอุปสรรคนะครับในเรื่องการเรื่องงาน ก็ผ่านไปด้วยได้ด้วยดีนะครับนะฮะ เลยนำมาเล่าให้ฟังนะครับเป็น พระ ของบางขุนพรหมนะปี วันที่30 เมษายน 2531 นะครับ ผมก็เลย มาเล่าให้แฟนFC ขับนะครับแฟนคลับนะครับ พระดีเลิศ ได้รับทราบนะครับนะ ถ้าท่านผู้ชม จะนำไปใช้ก็บ้างก็ไม่ขัดข้องนะครับนะฮะ วันนี้ผมขอจบ การบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชม เจริญรุ่งเรือง ในการค้าการขาย ในการดำเนินธุรกิจ และในหน้าที่การงานนะครับ ขอให้ อย่าเจ็บ อย่าจน และมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ